มาแล้วค่ะ กล้องวงจรปิดแบรนด์ดัง Axon ที่กล้ารับประกันถึง 2 ปีเต็ม ไม่ง้อ Wi-Fi ไม่มีเน็ตก็ดูได้ ดูออนไลน์ได้ทั่วโลกผ่านมือถือ คมชัดทั้งกลางวันและกลางคืน ด้วยอินฟราเรด 6 ดวง มาพร้อมกับระบบ IR Cut ตัดแสงอัตโนมัติ ไม่พลาดทุกการเคลื่อนไหว ด้วยระบบหมุนตามการเคลื่อนไหว Motion Detection หมุนตามการเคลื่อนไหวใครหน้าไหนก็หนีไม่พ้น ส่งเสียงเตือนผ่านกล้องทันที พร้อมแจ้งเข้ามือถือ ให้คุณได้รู้เมื่อเกิดเรื่องผิดปกติ กล้องวงจรปิดรุ่นนี้นะคะ เป็นกล้องรุ่นใหม่ ดีไซน์สวยทันสมัยมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการตั้งค่า สั่งการแจ้งเตือน บันทึกภาพลงเมม ก็สามารถทำได้ง่ายๆ สะดวกมากๆเลยค่ะเจ้ากล้องตัวนี้ความละเอียดคมชัดสูง ไม่ว่าจะซูมเข้าหรือซูมออก บอกเลยว่าชัดมากๆ ถ้าไม่เชื่อไปดูภาพจริงกันเลยค่ะ เป็นไงล่ะคะ ภาพจริงที่ได้ต้องบอกเลยว่าชัดมากๆ ซูมเท่าไหร่ก็ไม่แตก ภาพกลางวันว่าชัดแล้ว ภาพกลางคืนชัดกว่า เพราะว่าเขาให้อินฟราเรดอัดแน่นมาถึง 6 ดวง พร้อมระบบ IR Cut ตัดแสงอัตโนมัติ ภาพชัดขนาดนี้ไม่จัดไม่ได้แล้วค่ะ กล้องตัวนี้นะคะ นอกจากความคมชัดและอินฟราเรดที่เยอะมากๆแล้ว ยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันค่ะ ที่ดีมากๆ คือหมุนตามการเคลื่อนไหวอัตโนมัติ ตัวกล้องจะหมุนตามการเคลื่อนไหวเอง โดยที่เราไม่ต้องสั่ง และยังสามารถส่งเสียงแจ้งเตือนทันทีผ่านตัวกล้อง เสียงดังมากๆ จนต้องวิ่งป่าราบแน่นอนค่ะ ส่วนใครที่กังวลว่าจะติดตั้งเองไม่ได้ บอกเลยค่ะว่าติดตั้งง่ายมากๆ แค่ 3 ขั้นตอน 1. โหลดแอป ดาวน์โหลดได้ทั้ง iOS และ Android 2. เสียบไฟเข้ากับตัวกล้อง 3. Add กล้องผ่านระบบ Wi-Fi ของที่บ้าน เท่านี้ก็สามารถดูภาพได้ทันที ติดตั้งตรงไหนก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นที่โต๊ะ ที่ตู้ ผนัง หรือเพดาน และที่สำคัญนะคะ กล้อง 1 ตัวสามารถเชื่อมต่อผ่านโทรศัพท์มือถือได้มากกว่า 10 เครื่อง และกล้องวงจรปิดรุ่นนี้นะคะ ได้ผ่านการ QC มาแล้วทุกเครื่อง ผ่านการรับรองว่าได้มาตรฐาน เป็นแบรนด์ที่ได้รับรางวัลมาแล้วมากมาย การันตีติดตั้งง่าย ใช้งานง่าย แน่นอน และวันนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับคนที่ดูคลิปนี้ จากปกติ 1 ตัวราคา 1,590 บาท วันนี้เราจัดโปรโมชั่นให้เหลือ 790 บาท ย้ำ 790 บาท ยังไม่พอรับเพิ่มทันที คูปองเงินสดมูลค่า 200 บาท ราคานี้ไม่ต้องโอนนะคะ เรามีบริการเก็บเงินปลายทาง รับของก่อนจ่ายเงินทีหลังได้ของชัวร์แน่นอน และยิ่งไปกว่านั้นเรามีประกันให้ 2 ปีเต็มๆ พร้อมบริการหลังการขายตลอดอายุการใช้งาน ส่งซ่อมผ่าน 7-Eleven ได้แล้ววันนี้ สนใจสั่งซื้อมาเลยค่ะ ช้าหมดอดนะคะ